สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน หม่อมเจ้าประภาพันธ์เล่าถึงองค์ภา พระองค์น่ารักมากๆ ไม่ถือพระองค์กอดกันกลม องค์ภาทรงเรียนที่โรงเรียนจิตรลดา ลูกๆของดิฉันก็เรียนที่นั่นทั้งสองคน หากเมื่อไหร่ที่พบเจอกันเป็นการส่วนพระองค์ พระองค์ก็จะเดินเข้ามาหามากอดเรียกดิฉันว่ายายชวด ทรงถามเสมอว่าทำไมไม่เห็นยายชวดเข้ามาในวังหลวงบ้างเลย พระองค์ทรงน่ารักมากๆ ไม่ถือพระองค์กอดกันกลม เฉกเช่นเดียวกันกับพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี เสด็จแม่ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆกัน ครอบครัวนี้อบอุ่นน่ารัก